มาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องเจ้าบอลกับเกม Poke Saga นะครับผม มาแล้วฮะสำหรับกิจกรรมคืนของนะครับผมเอาอุปกรณ์คืนนั่นเองนะครับ คือ ไม่มีบอกไม่มีกล่าวเลยว่าจะมาวันไหนนะครับผมไปดูประกาศหน้าเพจ ผมไปดูย้ำแล้วนะก่อนที่จะมาอัดคลิปนะครับ ไม่มีประกาศบอกว่าจะมาวันไหนนะครับ เมื่อวานเพิ่งบ่นไปใน stream ว่าเออชาติหน้ามั้งกว่าจะมาเออวันนี้มาแล้วนะครับ ก็มาแล้วก็ดีนะครับ จะได้ทำสักทีนะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นนะครับคนดู กิจกรรมใช้เพชรวันนี้ อันดับหนึ่งปาไปสี่แสนอันดับสอง สองแสน คือคนนี้เมื่อวานเขาเติมไปประมาณ กี่แสนเพชรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือเติมไปเยอะมาก สุดยอดจริงๆนะครับผมคือควบสองกิจกรรมเลยคนนี้ สุดยอดสุดจัดนะครับผมนับถือเลยนะครับ คือเติมเอาเติมเอา แต่เกมก็ลงเอาลงเอา <laughs> นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมนี่ อันต้าเนคอสมานะครับผมก็อย่าไปคาดหวังอะไรเลยนะครับผมอย่าไปคาดหวังอะไรเลย ใครมีเพชรสัก <laughs> จะว่ามีเพชรเยอะก็ไม่ได้เมื่อกี้เขาใช้ไปประมาณสี่แสนกว่าแล้วเนี่ยดูดิแต้ม หกพันเจ็ดร้อย ใครเขาจะตามทัน <laughs> ไม่มีทางแน่นอนนะครับผมอย่าไปหวังเลยนะครับ มันได้เกียรติดับว่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนใครที่ชอบถามครับว่าเดียคอสมาร่างปกติหาจากไหนนี่ไง นี่ไง ก็ใครที่ไม่ได้อันดับหนึ่งก็สะสมเอาอันดับหนึ่งของรอบนี้ก็ทำใจซะนะครับ ไม่ทันแล้วครับผม อันดับหนึ่ง สองเนี่ยทำใจซะนะครับ <laughs> โอเค นะครับ เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ กิจกรรมอุ๊อันนี้คืออะไรอ่ะ บัตรแลกฉายาครบรอบสามปี อะไรคือฉายาครบรอบสามปีเฮ้ยมีกรอบด้วย หรือมันมีมานานแล้ววะเฮ้ยอยากได้กรอบอะแคลก้ากับการ์ดอนอยากได้อะแต่ผมจะไปใช้ สองหมื่น เราไม่น่าจะพอนะครับ ก็มีคนชอบถามว่าอ่ากิจกรรมคืนของเนี่ยอะไรคุ้มอะไรไม่คุ้ม อะไรไม่คุ้มที่ผมไม่รู้แต่แต่คุ้มอะคุ้มน่าจะ หมดทุกอย่างก็คือเราแลกมาคุ้มหมดแหละสำหรับผมอะคุ้มหมดแหละเนี่ยใครไม่มีก็แลกแค่นั้นเองนะครับ เด็กๆก็เนี่ยเลดพิคาชูนะครับผมหรือพิคาชูตัวใส่หมวกนะครับคือเก่งแน่นอน damage แรงมากนะครับใครจะแลกกรอบแลกเตียงแลกไออันนี้ก็แลกนะครับผมส่วนผมก็จะมาแลกสติ๊กเกอร์มาสเตอร์ส่วนใครที่ชอบถามว่ากัดหลอดหาจากไหนหรืออาคูจิคิงเนี่ยนี่ไงตัวนี้เลยนะครับผมก็มีพวกร่าง master ให้เราแลกด้วยนะครับผมผมก็มีและสองตัวนะครับตอนนี้กำลังจะแลกกิรติน่านะครับแล้วก็คิดว่าในรอบต่อไปของกิจกรรมคืนของผมจะแลกเป็นอ่ากัดหลอดนะครับผมอ่านะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์อันนี้อะไรอะไดแม็กอ๋อไดแม็กของพิกาชูด้วยเนาะนะครับผมก็ บอกเลยว่าฟรีอันนี้เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ผมคิดว่าจะทำนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เรียงนะครับสิ่งที่จะทำก็คือจะอ่ะในคลิปนี้ก็จะแลกของอ่าเกติน่า ถ้ามารอบต่อไปก็คาดว่าอีกสองเดือนนะครับก็จะเป็นกัดหลอดตัวนี้นะครับแล้วก็คาดว่ารอบต่อไปก็จะเป็นนี่แหละ พิกาชูไดแม็กนะครับก็คิดว่าน่าจะได้ถ้า ของมีพอให้คืน <laughs> นะครับนอกนั้นก็จะเป็นของทั่วไปนะครับส่วนใครที่ ไม่มีบัตรจับใช่ไหมแล้วก็ของที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เอามาแลกบัตรจับได้สูงสุดสามร้อยใบนะครับเพราะว่า ใครที่บ่นๆว่าจับโปเกมอนไม่ค่อยได้เลยนะครับผมนี่เลยเอามาแลกแต่ว่าต้องมีของคืนนะนะครับคือกิจกรรมมันจะมาอีกทีก็น่าจะเดือนหน้าสองเดือนนี่แหละนะกิจกรรมจับอะนะครับมาแลกไว้ก็ดีนะครับอย่างน้อยแลกติดไว้เออก็ยังดีโอเค เอาของคืนกันดีกว่า ดิสกิลแน่นอนเดี๋ยวก่อนนะ นี่เรามีนี้ก่อนผมยังไม่ได้คำนวณเลยว่าใช้เท่าไหร่โอเคกิราติน่าใช้สามร้อยในการทำร่าง master สำหรับสติกเกอร์โอเคทุกอย่างครบและเหลือแค่สติกเกอร์โอเค ก็แลกสามร้อยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะ <laughs> แลกเท่าไหร่นะ เอ่อแลกอีกเก้าสิบสอง เก้าสิบสองสติกเกอร์นะครับผมเก้าสิบสองสติกเกอร์ เก้าสิบสองคือเราต้องไป เอาไอ้แดงๆอันเนี้ยเอาของคืนให้ได้ประมาณหมื่นแปด หมื่นแปดพอไหมเนี่ย น่าจะพอแหละ ไปก่อนเลยหนึ่ง สองที่เหลือก็น่าจะต้องเก็บไว้อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเท่าไหร่โอ้โหได้หนึ่งเอง เออเก็บไว้แหละ เก็บไว้แหละโอเค ต่อไปเป็นคิวของ นี่เลยดิสกิล
เอออยากใช้ก่อนขอดูกันไปก่อนไอ้พวกที่ไปก่อนกันเนี่ยไม่เปอร์เซ็นต์ไปก่อนนี่ด้วยหมื่นแปดนะใช่หรอหมื่นแปดเออแค่นี้สี่พันเหรอโอเคไปแล้วกันหมดเพราะต้องหมื่นแปดเอาหมดเลยไปเพราะงั้นก็น่าจะไปไปไปหมด
เฮ้ยลองก่อนได้ป่าวะเผื่อคำนวณผิดอะ <laughs> โอเคเอาคืนก่อน เจ็ดพัน ลองก่อนลองก่อนลองก่อนเผื่อคำนวณผิด กิราติน่าอย่าแลกผิดนะโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยมันได้ทีละสองนี่หว่าเอออาจจะคำนวณผิดก็ได้เพราะมันได้ทีละสองเนาะ เออเออเอออึบอึบเท่าไหร่ละ สามสิบหกปึ๊บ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 เท่าไหร่แล้ว สี่หก สี่แปดห้าสิบห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดหกสิบหกสองหกสี่หกหกหกแปดเจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดสองร้อยเจ็ดสิบแปดเอ้ย น่าจะไม่ถึงที่ผมคำนวณเพราะว่าผมลืมไปว่ามันได้ทีละสองเนาะนะครับแต่ว่า วิดี skill แม่งเหลือโคตรน้อย เหลือโคตรน้อย เดี๋ยวค่อยไปรับใน นี่เนาะกิจกรรมโอเคตอนนี้เอาเท่าที่ เท่าที่ทำได้ก่อน ทิ้งให้หมดยกเว้นเวลสี่นะเวลสี่ขอเก็บไว้ แต่บางอันก็อาจจะทิ้งอุ้ย healing ไม่อยากไม่อยากทิ้งเลย
น้อยเก็บไว้กัน ไปลาก่อนเราไปหาเจอกันใหม่เราเจอกันใหม่อุ้ยเออพอแล้วพอแล้วตอนนี้ก็
ได้มา สองพันหนึ่ง โอเค สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง ตอนนี้มี สองเจ็ดแปด แปดสิบ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด เก้าสิบ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ขาดอีกรอบเดียว ก็เดี๋ยวไปรับก่อน อ้าวเขาผิด ยังไงก็ได้เรียบร้อย คือผมคำนวณตอนแรกน่าจะผิด <laughs> คำนวณผิด โอเค ได้ดิสกิลมาก็เปิดเลยแล้วกัน แล้วก็จะเอาคืนนะครับผม อีกหน่อยเดียวเท่านั้น ไหนว่า นี่ เก้าสิบ แผ่น เปิดไปเลย แล้วก็ไปเอาคืนต่อ เอ้ย คราวนี้สิ เอ่อ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ก็ คืน จึ๊บ จึ๊บ เออโอเค แปด แปดสิบ ไป สี่อัน ครบ เรียบร้อย แลกเลย ครบแล้วครับ สามร้อย นะครับผม แจม แล้วกิจกรรมใช้เพชรอ่ะ กิจใช้เพชร อีก แปดร้อย เราถึงจะได้ดิส หนึ่งร้อย อันนี้เอานะ ต้องเอานะ แปดร้อย ใช้อะไรอ่ะ เผื่อไหม เผื่อมันจะได้ไหม เพราะว่าเพชรเราก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว <laughs> ไป สามสิบ รอบนึง มา อือหือ แหม ได้สักห้าใบก็ยังดีเนาะ <laughs> โอเค ก็เรียบร้อยครับ ใช้พันสี่ก็ไม่เป็นไร นะครับผม ลองลอง โอเค แล้วก็ไปเปิดเลยดิสกิล ไม่ต้องเก็บไว้ เอาไปใช้ต่อในรอบต่อๆไปเนาะ <laughs> อุ้ย เราได้มาจากอะไรกิจกรรมวันนี้เหรอ ไอ้กล่องประดับเนี่ย จำไม่ได้แฮะ เออ จำไม่ได้ อุ้ย ได้อันนี้เลยอ่ะ อันนี้คือถ้าเก็บเรื่อยๆ ถ้าครบตามจำนวนเนี่ย มันก็ทำเป็นอันต้าเนคอสมาได้นะ เออ ถ้าแบบสุ่มครบร้อย ครบสามร้อยอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือมันได้สอง ได้สาม ได้สี่ ใครที่ไม่หวังแบบว่าต้องอยู่อันดับเงี้ย ก็มาสุ่มนะครับ สุ่มไปเรื่อยนะครับ ถ้าใครมีเพชรเยอะนะ นะครับ ก็ค่อยเก็บไปนะครับ ถ้าใครไม่รีบ นะครับผม เก่งแน่นอนตัวนี้ โอเค ส่วนกิริติน่านะครับ ในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ ที่เราจะมาทำกัน ตอนนี้ก็พลัง สี่ล้านแปดแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะยัดตรงเนี้ยให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมไป อ่า ไปซื้อมาในร้านค้าเนาะนะครับผม เนี่ยก็จะซื้อเพิ่มอีกนะครับ ก็คิดว่าพลังน่าจะถึง ห้าล้านเนาะ โอเค งั้นก็คลิปนี้ไปแล้ว ใครที่อยากจะแลกอะไรก็แลกเลยแล้วกันเนาะนะครับ ใครหวังอะไรไว้ก็ขอให้ได้แล้วกันเนาะนะครับผม นะฮะ รีบๆแลกนะ เดี๋ยว กว่ามันจะมาอีกทีก็ เออ เป็นปีนะ <laughs> หยอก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  โอเคไปแล้ว